สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็ได้ไปเคลียร์ตัวเองมาอีกเรื่องนึงก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเผื่อใครบางคนที่มีความรู้สึกที่คิดว่า ทำไมฉัน ไม่เก่งเหมือนคนอื่นๆหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็พอทำสมาธิไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยค่ะ มีติดปัญหากับ พ่อตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเราไม่รู้อะไรเลย <laughs> คือก้อยเนี่ยเป็นคนที่ไม่คุยกับพ่อมาตั้งแต่เด็กนะคะคำถามกับตัวเองตลอดเหมือนกันว่า ทำไมพ่อถึงไม่รักเรา มีใครมีความรู้สึกว่าพ่อหรือแม่ไม่รักเรา เหมือนที่ก้อยเคยเป็นไหมคะ และเราก็เลือกที่จะไม่พูดกับพ่ออีกเลย ซอกเล็กๆที่อยู่ข้างในหัวใจเราที่มันยังเก็บ ความรู้สึกนั้นไว้อะ ไม่ดีเหมือนพี่เลยเงี้ยคือมันเกิดการเปรียบเทียบ ถามว่าแล้วตัวเองพอเรากลับไปเห็นตัวเองสมัยเด็กๆเมื่อก่อนเราเป็นคนยังไงอะ แต่พี่ก้อยนะเก่งไงนางเรียนเก่งตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับตัวเราที่เราไม่ชอบไปโรงเรียนจะชอบให้พี่เป็นคนทำการบ้านให้เราถึงจะ ไปโรงเรียนให้การบ้านไม่เสร็จฉันจะไม่ไปโรงเรียนพี่ก็ต้องเสียสละ เพื่อที่จะให้น้องไปโรงเรียนมันก็ติดเป็นนิสัยแบบเนี้ย ติดเป็นนิสัยแบบนี้หมายถึงว่า ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะไม่อยากทำการบ้านเราก็ยังมีความรับผิดชอบในส่วนที่ ไปโรงเรียนทุกวันไปนั่งเรียนในห้องเรียนทุกวันแต่มีความรู้สึกว่าทำไมไปในห้องเรียนฉันไม่ได้ความรู้อะไรเลยภาพที่มันจำได้ตอนเด็กๆคือเล่น เล่นแล้วก็เล่นอย่างเดียวแล้วก็ตอนภาพที่ตอนสมัยประถมอะที่เราเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวนั้นอะมันมีความ การเรียนอะมันจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองอะค่ะเช่นอะครูจะสอนรีดผ้าครูจะสอนพับผ้าอันนี้คือภาพที่แบบชัดมากว่าตอนเด็กๆเวลาไปโรงเรียนฉันได้อะไรผ้าพับผ้าทำอาหารอย่างเช่นทำน้ำเต้าหู้นี่ชอบมากเวลาวันศุกร์เมื่อไหร่นะชอบมากแล้วก็เรียนเกี่ยวกับ การเย็บปักถักร้อยพวกใบสี หรือประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเรียนในห้องเรียนที่มานั่งแล้วก็เขียนกอไก่ขอไข่ตามครูหรือภาษาอังกฤษตามครู มันไม่มีภาพนั้นในความทรงจำสักเท่าไหร่ส่วนไอ้เรื่องการเล่นของเราเนี่ยมันก็จะมีพวกที่แบบวิ่งลอดใต้ถุนโรงเรียน โหนราวฟุตบอล อะไรอะโดดหนังยางอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เรามัน เรามันไม่เก่งวิชาการอะตอนเนี้ยพอกลับไปเห็นอะเราก็ยอมรับจริงๆแหละว่า ขี้เกียจไม่ชอบแต่ขี้เกียจนั้นมันเป็นเพราะว่าความไม่ชอบนะ ส่วนไอ้ด้านที่เราชอบอะโอ้โหก็จะบอกว่าชีวิตก้อยตอนเด็กๆอะก้อยมีความสุขกับการเอามันมาใช้ประโยชน์ในบ้านมาบ้านใช่ไหม 7-8 ขวบอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเหลือตัวเองกันด้วยการที่แบบรีดผ้าเอง ซักผ้าเองล้างจานเองกวาดบ้านถูบ้านเอง โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องสั่งกันเลยทีเดียวค่ะก็เลยกลับไปเอ้าฉันก็มีข้อดีไงนั่นไงข้อดีของฉันฉันแค่ไม่ชอบการไปโรงเรียนเพราะว่ามันมีการบ้านเลยรู้ตัวเลยว่ามันจะกลายมาเป็นนิสัยเรา ตอนโตคือยอมรับว่าตัวเองขี้เกียจยอมรับว่าตัวเองไม่อยากทำอะไรที่ต้องมีระเบียบแบบแผนบังคับเราอย่างเงี้ยค่ะแต่เราพอไปเห็นตอนนั้นอะที่เราไม่ชอบด้วยก็ยอมรับอีก <laughs> เพราะว่าก็ถูกเพราะว่าความเก่งของพ่ออะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการที่เราเก่งงานบ้านการที่เราเก่งในการช่วยเหลือชีวิตตัวเองแต่เป็นการเก่งในเรื่องของการเรียน เพราะว่าท่านอาจจะมองว่าชีวิตคนสมัยก่อนอย่างพ่อเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนสูงๆก็เลยต้องมาทำงานเหนื่อยๆหรือลำบากเพื่อที่จะไปหาเงินให้ส่งลูกเรียนดังนั้นความเก่ง ของพ่อก็คือการที่ ลูกเรียนเก่งๆเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาทำงานให้ลำบาก ไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนพ่ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเข้าใจละ เข้าใจพ่อแล้วก็เข้าใจตัวเองตอนเด็กๆ <laughs> แล้วก็ยอมรับตัวเองตอนเด็กๆแต่ตอนนั้น เอาตัวเองตอนนี้ค่ะกลับไปหา ตอนเด็กของเราตอนนั้นไปทำความเข้าใจว่า เพราะตอนนั้นเด็กน้อยเขาก็ไม่รู้เนาะ ว่า ความเก่งของคนเรามันมีหลายด้านมันไม่ใช่ว่ามีด้านเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะเราก็จะใช้ชีวิต ปัจจุบันของเราด้วยความเข้าใจมากขึ้นเก่งเขาเก่งเราไม่เหมือนกันใครตัดสินก็ไม่เท่าเราตัดสินตัวเองนะคะ หาให้เจอนะว่าความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ทุกคนเป็นธรรมดาของมนุษย์เพียงแต่ว่าเราถ้าเราก้าวข้าม อารมณ์ความรู้สึกพวกนั้นด้วยความเข้าใจอะเวลามันเกิดขึ้นมาอีกอะค่ะมันจะผ่านไปได้มันจะไปด้วยความเข้าใจแล้วเราจะไม่ติด แบบนั้นอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปครูก้อยนะ ขอบคุณค่ะ